สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจแฟนแฟน YouTube ของน้องน้ำนะคะ วันนี้น้องน้ำพามาชมรถเข้าใหม่เลยนะคะ คันนี้จะบอกว่านานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเก่าของน้องน้ำนะคะเขามา turn นะคะ คันนี้ก็จะเป็นนี่จ้าโลโก้ Honda นะคะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นรุ่นห้าประตูพับเบาะได้ Honda Jazz นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ไฟนุ่งไฟหน้าไฟตัดหมอก สกงสกงสเกิร์ตนะคะ สปอยเลอร์มาให้ครบนะคะ ที่สำคัญนะคะได้แม็กด้วยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด มาเลยค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าใครนะคะที่กำลังหลงไหลนะคะ อยากได้นะคะ รถ ห้า ประตูพับเบาะได้นะคะ ต้องห้ามพลาดแจ๊สคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำพาไปชมรอบๆคันกันค่ะ ค่ะ ไปต่อกันที่รอบๆคันเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ล้อแม็กนะคะ เหมือนที่บอก ได้ในส่วนของล้อแม็กมาด้วย ขอบ สิบเจ็ด สเกิร์ตรอบคันสีขาว ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เลย กระจกมองข้างก็จะไม่มีอะไรเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีแต่กระจก อ่านี่ค่ะ มีกระจกอันนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ มีคิ้วเคิร์ลมาให้ด้วยฟิล์มเฟิร์มนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ เดิมๆของเขาเลยค่ะ รุ่นนี้ อ่ะ อ่ะ ด้านท้าย ชมกันมาเรื่อยๆนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อย นี่จ้าชุดแต่งโมดูโลนะคะ ทุกคนของ Honda เขาก็จะเป็นชุดแต่งโมดูโลนะคะ ตัวนี้เลยนี่ โอ้โห สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวน้ำเปิดด้านท้ายให้ชมค่ะ Honda Jazz คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะว้าวโอ้โห เขาพับเบาะเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อย ไม่รู้เตรียมพร้อมทำอะไรนะคะ แต่น้ำจะบอกว่านะคะ ถ้ามีผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้เบาะเขาพับเก็บไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปกันแค่สองคนนะคะ เดินทางไกลนะคะ หรือว่าต้องการบรรทุกสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกระเป๋าจักรยงจักรยานนะคะ หรือว่าไปตีกอล์ฟนะคะ ต่างๆก็สามารถพับเบาะเก็บได้เลยค่ะ นี่จ้ะ อ่ะ กว้างขวางมากๆ นี่นะคะ อ่ะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะคะ มีให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ อ่ะ ฟืบ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเดิมๆ คันนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ขับ อ่ะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ Jazz รุ่นนี้สีขาว ใครตามหาอยู่บอกเลยต้องรีบค่ะ อ่ะ รอบๆคัน เดิมๆป้ายแดงของเขาออกมาเลยนะคะ ได้แม็กครบนะคะ แม็กทั้งสี่ล้อนะคะ น้องน้ำไม่ได้ให้ไปแค่ล้อเดียวนะคะ ลูกค้าค่ะ อ่ะ <laughs> นี่ ครบครันนะคะ สวยงามเลย ใครกำลังอยากได้นะคะ ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่น เขาเรียกว่ารุ่นอะไรอะ limited นะคะ มีเข้ามาน้อยมากๆนะคะ นานๆถึงจะมีเข้ามานะคะ ลูกค้ามา turn แหละเราถึงจะรับไว้นะคะ ที่รับไว้ก็เพราะว่าเป็นรถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อค่ะ นี่จ้ะห้องโดยสาร ด้านหลังเราพับเบาะเก็บไว้ เอาเบาะขึ้น อ่ะจะเอาเบาะขึ้น อืม นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีพนักพิงศีรษะให้ สองที่นะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางเลย ขอน้องน้ำขออนุญาตหอบแป๊บหนึ่งนะคะ ข้างหลังก็สามารถวางแก้วน้ำวางเครื่องดื่มได้เลยนะคะ กว้างอยู่นะคะ ข้างหลังไม่แคบเลยค่ะ นี่ค่ะแผงประตูนะคะ ก็ตกแต่งมาด้วย เขาเรียกอะไรอะผ้านะคะ ก็คล้ายๆ คล้ายๆเนื้อ เนื้อผ้า เนื้อเบาะอะค่ะ ปุ่มล็อกเด็ก อ่ะ นี่ค่ะ แผงประตู ด้านใน ของคนขับ เบาะก็ปรับแมนนวลปกติ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับลวดลายนะคะ ลายผ้า สะอาดสะอ้านค่ะ ภายใน สะอาดสะอ้าน กลิ่นหอม ข้างในก็จะมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยค่ะ ข้างบนก็ม่านบังดงบังแดดนะคะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับก็มีกระจก กระจกให้ด้วย พวงมาลัย นี่ค่ะ ปุ่มปรับกระจก แอร์เออร์ วางแก้วน้ำได้นะคะ คอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของ Honda Jazz นี่จ้ะ ระบบความปลอดภัย ถุงลมนิรภัย แอร์บง แอร์แบ็กนะคะ คู่หน้า ระบบเกียร์ เกียร์ออโต้ เกียร์อัตโนมัติค่ะ รุ่นนี้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ยู เอส บี มีให้ครบ แอร์เครื่องเสียงนะคะ ครบครันค่ะลูกค้าค่ะ ว้าว สวยเลยทีเดียวค่ะ ย้ำสเปคกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด รุ่น หนึ่งจุดห้า เอส นั่นเองนะคะ น้องน้ำขายเพียง สามแสนกับ เก้าพัน บาท สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะลูกค้า ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเอง สามารถผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมโทรมาที่น้องน้ำได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์น้องน้ำมาก็ได้ น้ำสุราษฎร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำทิ้งเบอร์โทรทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ YouTube นี้เลยนะคะ รีบๆนะคะ ตอนนี้จัดจองแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ น้องน้ำมีส่วนลดให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็ โปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบเลยนะคะ รีบทักทายสอบถามน้องน้ำมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า